อย่าทำตัวเลียเท้าต่างชาติ โอ้โห คุณผู้ชมครับ เต็มคาราเบลเลย คุณผู้ชมทราบไหมตอนนี้คดีฝรั่งเตะหมอปลายที่จังหวัดภูเก็ต ตอนนี้มันเริ่มเงียบ นะ แล้วก็มีตำรวจก็ดีเอาเอกสารบางอย่างมาให้กับหมอปลายเซ็น แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากกระบวนการยุติธรรมติดต่อมาหมอปลายกับคุณพ่อก็ไม่สบายใจ กลัวว่าสุดท้ายมันจะวัวหายล้อมคอกเป็นแค่ไฟไหม้ฟางเท่านั้นสำหรับคดีดังกล่าว พูดกันง่ายๆนะครับ ก็คือตอนนี้กังวลว่าสำนวนเนี่ยมันจะอ่อนลง จากคดีมาตรา 295 นะครับ ก็คือมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีนะครับ อาจจะถูกปรับมาเป็นมาตรา 391 ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี แล้วก็จะกลายมาเป็นคดีลหุโทษ อะไรแบบนั้น คุณผู้ชมจับตาดูดีๆนะฮะช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งเสียงออกไปเพราะตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเงียบละเดี๋ยวมันเงียบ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 ไปทุกอย่างมันจะ มันก็จะเป็นไปอย่างที่ทุกคนกังวลหรือเปล่า นะช่วยกันแชร์ส่งเสียงไปนะครับผมก็เป็นสื่อก็ติดตามหลายข่าวนะข่าวนี้ก็ไม่ปล่อยนะยังเฝ้าดูอยู่ทันทีที่มีข่าวสารเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะ ทางเพจภูเก็ตไทม์นะครับเขาโพสต์คลิปในขณะที่พูดคุยกับคุณพ่อเกษมคุณพ่อของหมอปลาย บอกนะฮะว่ามีเจ้าหน้าที่จากกระบวนการยุติธรรมอย่าทำตัวเป็นจุดๆๆไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะฮะที่เลียเท้าอาชญากรต่างชาติฝากถึงกระบวนการยุติธรรมจะยื่นฟ้องเองแล้วแต่ทางศาลจะพิจารณาอย่างไรถ้าศาลให้เวลาไต่สวนมูลฟ้องเราก็จะยื่น295ตามเดิมเพื่อจะได้ไปประกอบกันในชั้นศาล นะยืนยันว่าต้อง295นะเพราะว่ามันไม่ใช่คดีลหุโทษนะครับอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนี่ไงคุณพ่อฝากกันนะครับโดยเฉพาะคนภูเก็ตเพราะวันนี้ลูกสาวต่อสู้มานานแม้จะเหนื่อยเคร่งเครียดยืนยันต่อสู้เพื่อคนไทยให้มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมคนอื่นๆในโลกฝากไปถึงพี่น้องชาวภูเก็ตช่วยดูแลลูกสาวด้วยนะครับเพราะเธอได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจเป็นอย่างมากโดยทางเพจยังระบุนะครับว่าคดีเตะหมอพ่อเคลื่อนไหวสงสัย มีการเซ่น หัวเจ้าหน้าที่กันหรือไม่ แล้วถ้าฝรั่งธรรมดาล่ะต้องปกป้องคนไทยอย่าทำตัวเป็นเลียเท้าสกปรกของอาชญากรต่างชาติ นะคำพูดนี่มันหนักแน่นนะดุดันจริงๆคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชื่นชมนะฮะทั้งเพจทั้งคุณพ่อทั้งลูกสาวนะครับเขายืนหยัดเขาต่อสู้คือจริงๆเขาช่างผ่านไปแล้วเรียบร้อยแล้วแต่พอเขาเห็นว่าสำนวนมันจะอ่อนลงเนี่ยเขาก็เลยออกมาเรียกร้องอีกครั้ง ให้คนไทยเนี่ยนะครับช่วยกันติดตามแล้วก็ตรวจสอบเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นทั้งศักดิ์ศรี ท้าให้ลองเลยนะครับสำหรับน้ำซอสปรุงรส สิงห์เหนือเสือใต้พี่บ่าวยุคนนะครับคุณผู้ชมครับเป็นน้ำซอสจากร้านรับคุณผู้ชมสนใจเนี่ยพิมพ์ว่าสนใจสนใจผมท้าให้ลองเลยนะครับเป็นร้านรับร้านข้างทางร้านข้าวต้มหัวปลาธรรมดาธรรมดาแต่ทำไมทำกับข้าวได้ถึงอร่อยขนาดนี้โดนใจยุคนกับทีมงานเป็นอย่างยิ่งนะครับประกอบกับตัวของพี่บ่าวเองก็เป็นแฟนข่าวของยุคนนะครับผมกล้ารับประกันเลยนะครับสดใหม่จากครัวไม่ว่าคุณผู้ชมจะเอาไปทอดเอาไปผัด หรือแม้กระทั่งเมนูนี้ผมชอบมากถ้าเป็น ซอสพี่บ่าวนะครับเอาไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะโอ้โหมันสุดยอดของแท้นะครับเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพประกอบไปทั้งหมดทั้งมวลยิ่งเอาไปทำเป็นไข่เจียวนะครับไข่เจียวแหนมอะแล้วแหนมยุคนใส่ด้วยนะเอาพริกสดใส่เข้าไปหน่อยใครกินก็ต้องติดใจนะครับวิธีทำก็ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมจะทำเมนูทอดเมนูผัดหรือว่ากุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็1ช้อนแกงครับ ตักเอาตามเข้มข้นตามสะดวกเลยนะครับจะใส่ไปตักไป1ช้อนแกง2ช้อนแกงหรือว่า3ก็ได้นะครับแล้วก็กินได้เลยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับพี่บ่าวเขาเป็นพ่อครัวมาเป็น10 ปีสูตรนี้นะครับเขาบอกว่าโอ้โหถ้าไม่ใช่พี่ยุคนเนี่ยนะก็คงไม่ได้มาทำร่วมกันขนาดนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมกินจริงๆนะครับเป็นร้านรับนะครับ ราคาเนี่ยนะครับขวดละ300 กรัมนะฮะจริงๆขวดละ129 บาทแต่ถ้าหากซื้อ3ขวดขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ขายแค่เพียง299 บาทเท่านั้นนะครับ1ขวด190 129นะครับแต่ถ้าเป็น3ขวดเลยเนี่ยนะครับก็ ลดราคาให้เลยจัดโปรเลยเอาว่ากันง่ายๆนะครับก็เหลือแค่เพียงเท่าไหร่นะ299สนใจพี่ก็ว่าสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับย้ำนะฮะทั้งแหนมทั้งไส้อั่วสินค้าอีกมากมายก่ายกองเลยนะครับเป็นสินค้าชุมชนผมก็มีอุดมการณ์ผมก็มีสไตล์ความคิดผมแบบนี้นะครับอยากที่จะเข้าไปทำงานนะทำมาหากินกับชาวบ้านนะครับและซอสสารพัดนึกใช้คำนี้นะครับติดบ้านติดครัวคุณผู้ชมครับรับรองหายห่วงครับจะทอดจะผัดแม้กระทั่งไข่เจียวไข่ดาวคุณผู้ชมครับไม่ต้องพกซอสอย่างอื่นเลยนะครับไม่ต้องพกน้ำปลาอย่างอื่นเลยนะครับใช้แต่ซอสเนี่ยผัดลงไปนะครับซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่พี่บ่าวเขาคิดค้นมาเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลา10 ปีนะครับแล้วที่สำคัญเป็นร้านรับหัวปลาหม้อไฟนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นร้านรับที่ทำกับข้าวอร่อยถูกปากยุคนที่สุดละ ตั้งแต่เคยกินมาคือผมเป็นคนชอบกินอะไรแบบบ้านๆนะครับก็เลยคุยกับพี่บ่าวเลยนะครับมาเป็นปีๆแล้วนะครับก็เลยมาเอาให้คุณผู้ชมกินดีกว่าตอนแรกพี่แกก็ไม่อยากจะกลัวว่าจะไม่ดีนะสมชื่อยุคนหรือเปล่าบอกโอ๊ยไม่ต้องนะครับเราพูดกันแบบ ลูกผู้ชายนะครับอร่อยก็คืออร่อยผมกินเนี่ยอร่อยมากนะครับซื้อไว้ติดตู้เย็นนะครับพอได้ไปแช่ตู้เย็นเลยนะครับอยู่ได้โอ้โหหลายเดือนนะครับ เพราะว่าเป็นซอสที่ทำสดใหม่อ่ะเพราะว่าเป็นซอสหลังครัวคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะซอสหลังครัวที่ต้องทำตลอดต่อเนื่องทุกวันเพื่อเอามาประกอบอาหารให้กับลูกค้านะครับทุกวันทุกวันทุกวันคนเนี่ยแน่นร้านเป็นอย่างมากพี่บ่าวหัวปลาหม้อไฟนะครับคุณผู้ชมครับเพราะนั้นเนี่ยน้ำซอสนี้กล้าการันตีนะครับยิ่งเอาไปผัดใส่ไข่กินกับแหนมยุคนนะโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้ตะลึงกันอย่างแน่นอนสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมยุคนไม่ได้โม้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ